กระบะผ่อน แปดพัน พร้อมจัดส่งลงล้อแถมได้ปีใหม่ต้องคันนี้เลย Toyota Revo เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว Z Edition ปี สองพันยี่สิบสาม รถใช้งานไปเพียง สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นสำหรับตัวรถนะ ได้ในส่วนของล้อแม็กลาย ที อี แบบนี้เลย ตัวยางเองก็ได้เป็นยางแต่ง แล้วก็ตัวยางปี สองพันยี่สิบห้า นะสำหรับตัวรถหน้าใหม่เป็นหน้าหมูป่าแบบนี้เลยนะครับ มือจับจะเป็นสีดำนะ ตัดกับตัวรถแบบนี้เลยเป็นสีดำด้านๆแบบนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Z Edition ที่เป็นตัวเริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับก็ตัวภายในนะครับ ได้กุญแจเป็นกุญแจ keyless หรือไขแบบนี้นะครับ ภายในยังได้เป็นเบาะผ้าเนาะตัวเบาะสะอาดพร้อมใช้งานไม่ขาดไม่ยับแน่นอนนะครับ หน้าจอมีให้เสร็จสรรพเลย รองรับในส่วนของ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี ได้เกียร์เป็นเกียร์แบบ manual นะครับ ตัวรถสามารถเปิด cab ขึ้นลงได้สะดวกสบายแบบนี้เลยนะครับ มีในส่วนของตัวผ้ายางปูไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะ ตัวกระบะ liner ใหม่ๆ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยฉีกของตัว liner เลย รับประกันในส่วนของโครงสร้างเดิมแท้ แน่นอนดูได้เลยช่วงล่างนะ ถ้าใครมาดูรถคันนี้ผมแนะนำให้ส่องช่วงล่างดูได้เลยสำหรับราคาเงินผ่อน สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าผ่อนผ่อนเดือนละ แปดพัน บาท ลูกค้าขอให้มีรายได้เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไป กู้คนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำที่ร้านยังมีการรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์ แล้วก็ระบบเกียร์ให้สูงสุด หนึ่ง ปี พร้อมกับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปี ใครสนใจ inbox เข้ามาได้เลย ขอบคุณครับ